สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านครับ ยามบ่ายพามาม่วนชื่นกันหน่อยฮะ กับเครื่องเสียง TFR ฮะแผงประตูครึ่งท่อนเล็ก 6644 สีเทาดำครับ งานสวยๆอีกแล้วฮะ ครอบหน้าด้วยฝาครอบลำโพงฮะ แบบไม่มีไฟฮะ งานวันเดียวจบเลย มาดูด้านหลังฮะ เป็นตู้เตี้ยๆฮะ แบบนี้เลย แล้วมีเบาะด้วยนะฮะนี่ฮะเบาะ VIP ฮะ นี่ดอกเดียวนะครับ ผมบอกก่อนนะฮะ ดอกเดียวได้เสียงว้าวแบบนี้เลยฮะ โอ้โห แน่นจริงๆฮะ ดอกเดียวฮะ นี่ฮะปิดเบาะแล้วสวยงามแบบนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดูในระบบมีอะไรบ้างนะครับ มี Head Unit 1ตัวฮะ PM 7 band นะครับ Power Amp ในระบบนะฮะ2ตัวฮะ ตึงๆกันไปฮะ ชุดนี้ 15,900 เท่านั้นนะครับ ใครอยากได้งานแบบนี้นะฮะ เสียงแจ๋วๆแบบนี้ฮะ ถอดเดียวฮะสำหรับ Isuzu TFR รวมถึง Dragon Eye ด้วยนะฮะ นี่ฮะ อยากให้ฟังพลังเบสจริงๆฮะ งานสวยๆนะครับ โอเคเลย โจ๊ะโจ๊ะไปฮะ ไม่อยากจะคุยเลยฮะ เสียงดีจริงๆฮะ แผงประตูนี้ก็คมกริบนะฮะ นี่ครับนี่ครับ ใครอยากได้งานแบบนี้ inbox มาเลยนะครับ ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ โอเคครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานสำหรับ Isuzu นะครับ TFR ฮะ คลิปนี้น้าลาไปก่อน สวัสดีครับ